สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนธันวาคมนี้มีอิทธิพลของไพ่ถ้วย เข้ามาสถิตอยู่นะ จะเป็นเดือนที่การทำงานต้องเน้นการบริการ นะ หรือว่าอาจจะมีการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีการขยับขยายธุรกิจนะ หรือขยายการบริการก็ได้นะคะ รวมถึงนะในเรื่องของความรักต่างๆ หรือการอุปถัมภ์หรือการสนับสนุนกันน่ะยังได้รับนะคะ โอกาสที่ดีอยู่ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของไพ่เจ้าชะตานะ ก็ปรากฏไพ่ใบใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีมากๆนะ เป็นไพ่การเดินทาง ไพ่การเปลี่ยนแปลง ไพ่ของข่าวดีนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่จะเข้ามานะ ส่งเสริมดวงชะตา หรือว่าเป็นไพ่ที่เกิดโอกาสนะคะ อิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาหาก็อาจจะมีความล่าช้าบ้าง หรือมีเรื่องให้ต้องจัดการ มีเรื่องให้ต้องปรับปรุงแก้ไข นะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังไงก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะเป็นตำแหน่งเสียหาย คนที่เกิดปีวอกอาจจะเข้าไปทำความเข้าใจ หรือต้องเข้าไปปรับความสัมพันธ์ในตำแหน่งนี้ด้วย อาจจะมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันได้ง่ายนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างนะที่ต้องไปพูดคุยกันให้เยอะๆหน่อยนะคะในตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดเป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่าตำแหน่งนี้ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือยังเข้ามาให้กำลังใจสำหรับคนที่เกิดปีวอกอยู่ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะ เป็นตำแหน่งของไพ่ที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยน มีการปรับปรุง มีการซ่อมแซมก็ได้ คือบางคนซ่อมบ้าน บางคนก็ซ่อมร้านหรืออาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่อาจจะต้องไปดูแลหรือตรวจสอบให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมอะไรนะคะ หรือการต่อสัญญาเอกสารต่างๆ ก็ให้ตรวจสอบให้มากๆหน่อยนะคะ ต้องทำให้ตัวบ้านหรือตัวร้านเกิดความสว่างนะ จะดึงดูดในเรื่องของโชคการเงินนะคะ เข้ามาให้นะคะ คือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลด้วย มันมีอิทธิพลของไพ่พัดถิ่นนะนะเกิดขึ้น แต่ถ้าคนที่เกิดปีวอกไม่ได้พัดถิ่นนะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีคนแปลกหน้านะ เข้ามานะคะ พัวพันน่ะกับคนในบ้าน อันนี้ต้องระวังนะ ไม่ควรรับคนแปลกหน้าเข้าบ้านน่ะ ต้องรอบคอบ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกไป ถ้าจะขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นร้านใหม่ ต้องหาฤกษ์ที่ดีเท่านั้นนะคะ ฤกษ์ที่เป็นมงคลนะ ในเรื่องของการเปิดร้านหรือการเข้าอยู่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ทำบ้านให้สว่างหน่อยนะ จะส่งผลดีนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้อง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ยังเป็นญาติที่ให้การช่วยเหลืออยู่ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของความคิด หรือความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง นี่ก็ให้ไปพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากๆ ในตำแหน่งของบริวารต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ปรับกันได้ และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นบ้าง แต่ปัญหาต่างๆน่าที่จะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ อาจจะนะยังเข้ามาให้การช่วยเหลือ คือบางทีลูกหลานอาจจะแบบกลับมาอยู่ด้วยกันน่ะ จากที่แยกกันไปนานๆน่ะ อาจจะกลับมาอยู่ด้วยกัน หรือมีความคิดที่จะย้ายมาอยู่กับคนที่เกิดปีวอกก็ได้นะ หรือว่าถ้ามีปัญหาความขัดแย้งอะไรกันนะ ก็เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วมันรักกันมากขึ้นไงนะ นี่ถือว่าไม่ใช่ไพ่ที่เสียหาย แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือ อาจจะต้องไประมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนนี่ถือว่าดี เพื่อนก็จะเข้ามาทำให้การทำงานเคลื่อนไหวแล้วก็คล่องตัว และตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือคนผิวสองสี คนผิวขาวนะคะ อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันด้วย คนที่เกิดปีวอกนะ ก็อาจจะคิดเรื่องของยานพาหนะ คือบางคนมีความคิดที่จะซื้อรถ เปลี่ยนรถ หรือบางคนมีความคิดที่จะทำธุรกิจด้านการขนส่งก็ได้เพิ่มเข้ามา หรืออาจจะมีความคิดนะคะ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ อันนี้ก็มองว่าเป็นความคิดที่ส่งผลดี ความกระตือรือร้น ความเป็นผู้นำ ความกล้า ในเรื่องของการคิดที่จะทำนะ ในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือกล้าที่จะเดินทางติดต่ออะไรก็ตาม ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ยิปซีพยากรณ์ยังเตือนนะ ยังเตือนว่าเรื่องของการเงินต่างๆ ต้องระวัง แล้วก็เอกสารด้านการเงินต่างๆ ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร และคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะโอนทรัพย์สินเนี่ย โอนที่ โอนบ้าน โอนรถนะคะ จะต้องตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ดีด้วยนะคะ ก็ยังเตือนให้รอบคอบ แล้วก็เรื่องของการเงินการทองอะนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ หรือเป็นเดือนที่เราต้องใช้จ่ายนะ การทำงานของคนที่เกิดปีวอกนะคะ มีอิทธิพลของไพ่นะคะ การทำงานขึ้นมาหนึ่งใบนะ แล้วก็เป็นไพ่การเดินทางด้วย ก็ถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีการเดินทาง หรือมีคนทางไกลมาติดต่อธุรกิจการงาน หรืออาจจะมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของธุรกิจการงานเกิดขึ้น อาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้แก้ไขบ้าง โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของการเดินทางอาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของสถานที่ต่างๆ อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่เราคุ้นเคยอ่ะ อาจจะต้องไปทำงานนะในที่ที่แปลกๆหรือเปล่า หรือว่าไปทำงานที่ไกลๆบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีวอกนะ มันเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนั่นแหละ แล้วมันส่งผลดีกับการขยายงานในอนาคต อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่าการรับงานนอกสถานที่แบบนี้นะ ก็อาจจะเข้ามานะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้การทำงานยังเกิดโอกาสอยู่ ตำแหน่งที่ต้องไประวังก็คือตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ หรือเรื่องของสถานที่หรือการจัดการบางส่วนนะ ก็ต้องทำให้รอบคอบ แล้วก็เรื่องของลูกน้องเรื่องของบริวาร ก็ต้องคุยกันให้ละเอียดด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของการทำงานนี้เกิดโอกาสแล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้การเงินขึ้นเจ็ดเหรียญนะ รายได้การเงินก็ถือว่ายังเกิดกำไร แต่ว่าเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อาจจะเข้ามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อประกันบ้าน ต่อประกันรถ ต่อประกันสุขภาพนะคะ หรือว่าการต่อพรบบางอย่าง หรือแม้แต่ในเรื่องของการต่อสัญญาบ้านสัญญาร้าน หรือการ ทำเรื่องอ่ะเอกสารเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกู้เงินซื้อบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนยังมีค่าใช้จ่าย บางคนเอาบ้านหรือเอาที่ไปจำนำจำนองแบบนี้ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงที่กำลังโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆนะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายด้านนี้บ้าง ถือว่าต้องวางแผนหรือตรวจรายละเอียดเอกสารให้ดีนะคะ เดือนนี้ก็คืออาจจะมีเรื่องของการทำเรื่องจะไปทำงานต่างประเทศหรือเปล่านะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะ เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะ แต่ถือว่ามันยังไปจบลงตำแหน่งของความราบรื่นแหละ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การลงทุนหรือการเงินที่ยังงอกเงย และก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาสถิตอยู่ ฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะ น่าที่จะเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนนะ ก็อย่างที่พูดไปนะ ห้ามค้ำประกัน นะคะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น เพราะว่าบางคู่เนี่ยอาจจะพบรักทางไกลนะคะ หรือว่าพบรักนะคะ กับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือความสัมพันธ์ที่เข้ามายังเป็นรักที่มีปัญหานะ ฉะนั้นคนโสดจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่พบรักกระทันหัน อุบัติเหตุรัก แต่การคบหากันยังต้องใช้เวลา เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้น หรือการพัฒนาศึกษาใจกัน ถือว่าความรักยังมีโอกาสสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ก็เป็นความรักที่มีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกันบ้างนะ แต่ก็มีการปรับกันมาก่อนหน้านี้ คือบางคู่แยกกันอยู่ แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกัน ปรับกันนะตลอดเวลา ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่บ้าน เรื่องบ้าน เรื่องที่นะ เรื่องลูกหลานนะนะ อาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์บ้างนะ แต่ถือว่าความรักจะกลับมาหวานชื่น หรือจะกลับมาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น บางคู่นะคะ ก็มีความสงสัยยังรักกันอยู่หรือเปล่า ยังรักกันนะ ฉันต้องกลับไปนะ ให้โอกาสกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย บางคนอาจจะมีการคลอดบุตรมาก่อน อันนี้มองว่าไม่เสียหาย หรือบางคนอาจจะมีการตั้งครรภ์โดยไม่ทันตั้งตัว อันนี้ก็มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาแล้วส่งผลดีนะคะ แล้วก็นะคะ เรื่องของสุขภาพเนี่ยยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ เสียหายเข้ามาบ้างนี่ก็ต้องเตือน คนที่ตั้งครรภ์ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี คนที่เพิ่งคลอดบุตรนะคะ ก็ต้องพักฟื้นร่างกายให้มากๆ อย่าใจร้อนออกมาทำงานนะ ต้องพักฟื้นนะจนร่างกายนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วค่อยออกมาทำงานนะ ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนก็อาจจะมีบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องไปไปดูแลแหละ หรือลดความเครียดลง นะ เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟัน มีอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทไม่ค่อยดีนะ การทำงานของช่องท้องกระเพาะอาหารนะ ท้องเสียนะคะ หรือว่า กระเพาะอาหารไม่ค่อยดีอ่ะ เป็นกรดไหลย้อน บางคนก็มีปัญหาเรื่องของลำไส้ด้วยนะคะ การทำงานของไต ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการอักเสบบริเวณทรวงอกหรือเต้านมนะ ฉันต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองหน่อยนะคะ เรื่องของการเดินทางช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะ อยากให้หลีกเลี่ยงเลยนะ ไม่ใช่แต่ช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะ ช่วงเช้ามืดๆหน่อยเนี่ย ก็ต้องระวังด้วย อาจจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวมันเกิดขึ้นไวไง แล้วบางทีขับรถเนี่ยมองไม่เห็นนะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะ ฉะนั้นต้องดูแลนะ หรือว่าต้องระวังอย่าประมาทนะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องไประมัดระวัง สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด แล้วก็สุขภาพร่างกายของบุตรหลานบริวาร ลูกน้อง หรือว่าญาติสนิทเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปเตือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขให้ต้องปรับปรุงนะคะ ต้องใช้ความอดทนมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วย เป็นเดือนนะคะที่บางทีมันจะมีเรื่องของการปรับบุคลากรในเรื่องของการทำงานด้วยนะ อันนี้ต้องระวัง ถ้าคนที่เกิดปีวอกเป็นเจ้าของกิจการ อันนี้มองว่าอาจจะต้องไปปรับในตำแหน่งของบริวาร แต่ถ้าคนที่เกิดปีวอกทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างนี่ต้องรอบคอบนะ มีโอกาสที่จะถูกปรับให้ออกจากงานนะคะ หรือถูกปรับให้ลดระดับตำแหน่งลงด้วย ฉะนั้นมองว่าการทำงานเนี่ยยังต้องระวังหรือต้องใส่ใจให้มากที่สุด แล้วคนไหนที่กำลังจะลงทุนต้องหาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนให้เยอะๆหน่อยอย่ารีบร้อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกรายได้การเงินเข้ามามากนะ แต่ก็ใช้จ่ายเยอะ รวมถึงเดือนนี้อาจจะถูกเอาเปรียบด้านการเงินด้วยนะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้วยต้องระวังค่ะ คนที่เข้ามาแบบพูดคุยเรื่องของการเงินการลงทุนแบบสวยหรูอ่ะ ผลตอบรับ ผลประโยชน์นะคะ ค่อนข้างมากนี้ต้องระวังนะ อาจจะทำให้มีปัญหาการเงินในอนาคตได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะสำหรับคนโสดยังไม่เด่นนะ มันก็เป็นช่วงที่เหมือนกับต้องค่อยๆพูดคุยกันไปอ่ะนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถ้ามีปัญหากันก็ต้องกลับไปปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้ดีๆนะคะ สุขภาพร่างกายนะก็อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพที่ มีปัญหาโรคแทรกซ้อนอ่ะนะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ปัญหาด้านสายตานะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ส่งผลดีนะ การทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างยังเกิดโอกาสถึงแม้ว่าจะเกิดความล่าช้าแต่ยังทำให้มีช่องทางใหม่ๆเข้ามานะคะ การเงินนี่รายได้ยังมีสภาพคล่องแต่ยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วย ความรักถือว่าคนโสดนี้มีดวงที่จะพบรักนะคะ แต่เพิ่งเริ่มต้นต้องปรับความเข้าใจกัน หรือคนที่เคยคบหากันมาก่อนก็อาจจะกลับมานะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีอีกรอบหนึ่งอะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักยังปรับกันได้ และเป็นอิทธิพลของไพ่การเดินทาง ไพ่ของคนที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะ หรือคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเดินทางถามว่าเดินทางไหมเดินทางได้นะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องแบบวางแผนเรื่องของการเดินทาง แล้วก็เรื่องของการเงินด้วยนะคะ เพราะเงินยังน้อยอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี่ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ธุรกิจการงานยังเกิดโอกาสถึงแม้ว่าจะมีปัญหา แต่ก็จะสามารถแก้ไขไปได้ อาจจะมีการร่วมหุ้นหรือว่าการทำงานประสานกัน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีสองท่านเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วย ซึ่งทำให้เกิดโอกาสการเงินรายได้ดี มีสภาพคล่อง ส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะพบรักกับคนต่างเพศหรือเพศเดียวกัน มองว่าไม่เสียหายคบหากันได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ต้องปรับกัน อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเรื่องของมือที่สามต้องระวัง คนที่เกิดในช่วงวันอังคาร เดือนนี้อาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีการแบบเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งบุคลากร หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาอาจจะเข้ามา หรืออาจจะเป็นงานที่เราแบบไม่สามารถกำหนดช่วงเวลาได้นะคะ หรือว่ากำหนดสถานที่ได้นะ มันยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดวันอังคารนี่ต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องหัวหน้าปัญหาเรื่องบริวารอาจจะเข้ามาด้วย การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของการซ่อมบ้าน ซ่อมร้าน หรือว่ามีปัญหาเรื่องที่เรื่องทางอะนะคะ หรือปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วยนะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นช่างด้วยนะ ฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์นะ กับเรื่องของการพูดคุยกัน ต้องคุยกันให้ตรงประเด็นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน อันนี้ต้องไปปรับกันด้วย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะมีอาการอักเสบนะ ตามข้อกระดูกต่างๆ เรื่องของการพักผ่อนน้อยนะ ต้องระวังนะ โดยเฉพาะคนไหนที่ขับรถเนี่ยนะคะ ต้องดูแลนะ แล้วก็อย่าประมาทนะ ในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถ้าทำงานด้านการเงินสินเชื่อหรือไฟแนนซ์มองว่าถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้การทำงานอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องระวัง อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขให้ต้องปรับปรุงนะคะ การเงินนี่นะคะก็ยังเป็นเดือนที่การเงินยังเข้าหาหรือยังเกิดกำไรนะ แต่ค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็เป็นเดือนที่ยังจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อพรบต่อประกันนะ หรืออาจจะไปเดินเรื่องเอกสารเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ดวงชะตาห้ามค้ำประกันให้ใคร ไม่งั้นจะมีปัญหาด้านการเงินค่อนข้างมาก ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดี อิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาเคลื่อนไหว การทำงานจะส่งผลในด้านดี อาจจะถูกเรียกนะคะ ไปสัมภาษณ์งานนะคะ หรือถูกคัดเลือกนะ ในเรื่องของการทำงานก็ได้ อันนี้มองว่าการทำงานยังเกิดโอกาสนะคะ แต่ก็เป็นเดือนที่เรายังต้องลงไปทำงานด้วยตัวเองนะคะ การเงินนะคะ ก็ถือว่ายังมาจากงานนะ ยังเป็นเดือนที่ยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้าง อาจจะมีการเงินที่ล่าช้าบ้างนะคะส่วนในเรื่องของความรักมีดวงจะพบรักนะ แต่รักยังถูกควบคุมอ่ะ รักอาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคในเรื่องของการคบหากันอยู่ ส่วนคนที่มีคู่ครองนะคะ หรือสามีภรรยาเนี่ยนะ ก็ต้องไปปรับความสัมพันธ์กันด้วย โดยเฉพาะบางคู่เนี่ย มีการโยกย้ายหรือมีการเดินทางนะคะ ไปต่างจังหวัดบ่อยๆอ่ะ หรือไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ย มันก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันนะ คนไหนนะที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศ ไพ่การเดินทางขึ้นมาแล้วนะคะ ฉะนั้นขอให้ วางแผนนะ จะทำให้เรื่องของการเดินทางเกิดโอกาสนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ มีอิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ ก็ถือว่าดวงเนี่ยอาจจะมีการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ เดินทางทั้งใกล้และไกล หรือว่าเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดก็ได้ ช่วงนี้จะเดินทางเยอะ มีการติดต่อธุรกิจการงานค่อนข้างมากนะ นี่ถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังมาจากงานอยู่ แต่จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถยานพาหนะ หรือเรื่องบ้าน เรื่องที่เรื่องทาง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางด้วยนี่ให้ไปควบคุม ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะ ถือว่าอิทธิพลของไพ่ความราบรื่นเข้ามาสถิตอยู่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ ในเรื่องของการลงทุน การงาน การเริ่มต้นนะคะ หรือได้รับโอกาสที่ดี เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการงานหรือเพิ่มผลิตภัณฑ์หรือสินค้าให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น หรือธุรกิจการงานหรือการบริการนะคะ ก็เป็นที่ตอบรับเป็นอย่างดีนะ อันนี้มองว่าดี การเงินนะคะ รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ บางคนอาจจะมีการลงทุนหรือมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง ซึ่งก็ทำให้เรื่องของการเงินนี่ยังเติบโตนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี้คนวันเสาร์นี่ถือว่าเด่น มีโอกาสพบรักนะคะ มีโอกาสเริ่มต้น มีโอกาสที่จะมีความสดชื่นในเรื่องของความรักเข้ามาด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นมากๆนะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อาจจะมีข่าวดี มีข่าวมงคล มีการลงทุนร่วมกัน หรือบางคนก็อาจจะมีการตั้งครรภ์ก็ได้ ซึ่งก็ถือว่ายังเป็นดวงที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะให้กับคนที่เกิดปีวอกนะ เดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไพ่ที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขอ่ะ ทำให้ทุกอย่างนะเกิดความลงตัวนะคะ แล้วก็เกิดความราบรื่นสำหรับคนที่เกิดปีวอกด้วย ไม่น่าจะเป็นไพ่ที่เสียหายรุนแรงอะไร แต่เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องจัดการนะ แล้วทำให้เป็นที่ยอมรับนะคะ หรือทำให้เกิดในเรื่องของความสมบูรณ์แบบอะนะคะ หรือว่ามีการประยุกต์ธุรกิจการงานนะคะ ให้เกิดในเรื่องของความพึงพอใจอะกับลูกค้านะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ มันก็จะทำให้เราเกิดความหลากหลายนะในเรื่องของการทำงานหรือลูกค้าก็จะเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วย นี่มองว่ายังดีนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุ อันนี้ให้ไประวัง ส่วนเรื่องของความรักก็อยากให้ไปปรับความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ก็ให้ไปใส่ใจนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือ วันอังคาร และก็วันพุธค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ